ย่างกุ้งแม่น้ำเด้อทุกคน สาวๆมาย่างกุ้งแม่น้ำให้ฉีดวัคซีนเจ็บก็ยังย่างให้ยายโอ้ยน่ารักจริงๆน่ารักมากๆเลย ได้บุญเยอะๆเด้อได้แฟนรวยๆเด้อลูกเด้อ ให้ได้แฟนรวยๆนะมาช่วยยายย่างของ กุ๊กกิ๊กให้แฟนรวยๆนะ ให้เป็น ให้มีแฟนน่ารักน่ารักเหมือนกุ๊กกิ๊กนะ กิ๊กมาย่าง ย่างกุ้งแม่น้ำให้ หวานกัน ปิดปิด ปิด มันจะติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวค่อยเปิดให้ยาย แปดนาทีครบก่อนแป๊บนึง ย่างนะ มีปลาหมึกย่างนะคะวันเกิดเจ้นะ เกิดเจ๊กองนะเนี่ย มีย่างปลาหมึกย่างนะ หนึ่งวันก็กลับบ้านได้แล้ว หมึกตุ้มนะหมึกตุ้ม
เราก็ไปเติมอยู่
หมึกตุ้มนะคะหมึกตุ้ม หมึกตุ้มนะอันนี้ใส่อะไรอ่ะเนาะ
อืม
ใส่อะไรป่ะ
อืม
ไม่ได้ใส่
ล้างน้ำ
มันอันนั้นเนาะ ขี้โคลนป่ะ
ไม่ไม่ไม่น้ำไข่มัน
อ๋อน้ำไข่ อ๋อน้ำไข่มันคู่ออกนะ อืม ปีด ฟังข้าวนมฟังข้าวอย่าเปิดเพลง ดูคนสวยเขาย่าง บรรยากาศหน้าร้านนะทุกคน บรรยากาศหน้าร้านเจเนี่ยนี่มุมถ่ายรูปนะคะใครอยากจะถ่ายก็ไปถ่ายนะ มุมสวยเจ๊จัด กระถางต้นไม้อะไร ไว้ตรงนี้นะ ถ่ายรูปตรงนั้นไม้หินอ่อนได้เลยสวยดี มีมีต้นต้นอะไรนะ ต้นอะไรนะอันนี้ต้นอะไรนะ
ทองอุไรนะ
เออทองอุไร มีทองอุไรกำลังโตใส่ปุ๋ยมันก็เลยงามน่ะ ยายใส่ปุ๋ยน่ะ <coughs> ยายใส่ปุ๋ยก็เลยงาม อร่อยเลยกุ้งแม่น้ำ หวานหวาน กินอร่อยอร่อย เดี๋ยวแป๊บนึง ยังถึงแปดนาที เอาเก้าอี้มานั่งดิกุ๊กกิ๊ก กิ๊กเอาเก้าอี้มานั่งไป เก้าอี้อยู่ตรงนั้นน่ะ ยกยกอันนั้นออกละ ยกถ้วยออก ยกถ้วยออก ดอกไม้นี่ใส่ปุ๋ยแล้วงามนี่จัด
ระเบิด ไม่ระเบิดแต่ผมแล้ว
เอามานั่งจะได้ไม่ มันเหนื่อยดิมัน เดี๋ยว แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมจินตลามาใหม่ เปิดได้อยู่อันนี้เปิดเสียงได้อันนี้ แต่เพลงมันบ่ได้ เหลือสามนาที อันนี้ใครจะกินกุ้งแม่น้ำนะ ราคาย่อมเยานะไม่แพงด้วย ที่จันทร์เขามีขายใส่ สดๆเลยนะ สดๆเขาใส่ออกซิเจน เขาใส่ออกใน ในไอ้นี่เขาอะในกระบะเขา มาสดๆใหม่ๆ นี่พอเข้าพรรษาต้นเข้าพรรษามันก็ออกนะ ตอนแรกมันเป็นหน่อดิหนม
อืมอืม
อืมพอเข้าพรรษามันก็ขึ้นพอหมดเข้าพรรษามันก็ออกมันก็อันนั้น ไปซื้อมาอยู่ไปซื้อทุเรียนมันนะเจอ พอเข้าพรรษามันก็เกิด ก็ยืนอยู่ดีนะ เอาเก้าอี้มานะ เอาเก้าอี้มานั่งก็ยืนอยู่ดีอีกกุ๊กกิ๊กเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนาทีเดียวเดี๋ยวค่อยเปิด เดี๋ยวนาทีหนึ่ง สวัสดีจ้า วันนี้กิน ที่ร้านนะคะ พักเหนื่อยกินวันเกิดกับหลานๆนะคะ อวยพรวันเกิดให้เจ๊บ้างเด้อทุกคนเด้อ อวยพรวันเกิดให้เจ๊กองด้วยนะ แค่นี้นะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ